สิ่งที่เราทำเนี่ยเน้นเรื่อง ESG แต่จริงๆต้อง ESG plus ต้องมีเศรษฐกิจการเติบโตที่เพิ่มขึ้นคู่กับการทำ ESG สิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาล ในเชิงธุรกิจของพวกท่าน ก็คือ Business plus ESG ท่านต้องเติบโตในเชิง Business บวกกับ ESG ทำแยกกันไม่ได้ กระตุ้นสั้นได้ผลยาวกระจายตัว ต้องกระจายเพราะว่า ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำเยอะ ต้องให้ชาวบ้านตัวเล็กตัวน้อย SME ได้ประโยชน์ รัฐต้องเข้าไปช่วย
ในอดีตปัจจุบันและอนาคต ผมยังเชื่อว่าเอกชนจะยังเป็นพลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนี้
โลกที่ปรับเปลี่ยนทำให้กระทบนะครับกับในสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นจุดแข็งของเรา ดูเหมือนวันนี้จุดแข็งของเรากลายเป็นว่าขยับช้า พอจะเปลี่ยนออกก็มีผลกระทบต่อทั้งรายได้นะครับ ต่อทุกสิ่งอย่าง แต่ใน decision เหล่านั้นเนี่ยทุกการตัดสินใจมีผลกระทบมี consequence ตามมา แต่ว่า consequence เหล่านั้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เรายอมรับได้มากน้อย สิ่งที่สำคัญก็คือต้องตัดสินใจให้ดีและรวดเร็ว make good decision quickly
เอกชนทุกคนเนี่ยจะเป็นกำลังขับเคลื่อนที่สำคัญ แต่เราจะต้องเป็นห้องแลบเล็ก ๆ ทุกคนแล้วก็พึ่งพากัน บริษัทของเราเนี่ยจะต้องกลับไปเป็นห้องทดลองครับ สร้างคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะทดลองเรื่องใหม่ ๆ แต่เป็นห้องทดลองเล็กๆ แล้วก็ล้มเล็ก ๆ เพียงไม่กี่เรื่องแต่สำเร็จยิ่งใหญ่ แล้วก็เรียนรู้นอกประเทศไทยด้วยนะครับ เรียนรู้จากทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเราก็เป็นกบในกะลา
การดีไซน์ supply chain เนี่ยเราจะต้องดีไซน์เผื่อเหลือเผื่อขาดให้มันมี resilient เราไม่สามารถปรับตัวภายใน 3 เดือนจาก 40 เป็น 60 เราควรจะดีไซน์เริ่มต้นไปเลย คราวนี้ก็หมายความว่าใน supply chain เนี่ยเราอยู่ใน TSCN เนี่ยเราต้องพยายามโปรโมทให้ supply chain เราเนี่ย competitive ผมอยาก encourage ว่าตั้งเป้าไปที่ 60 ถึงแม้ว่าเราจะได้ 40 ยิ่งเยอะ ยิ่ง localize มา regional ได้มาก เราทำเยอะไว้ก่อนเนี่ยมันเป็นความเข้มแข็งในระยะยาว
ในการปรับองค์กรของเราเนี่ยจุดประสงค์หลักของเรามี 3 เรื่องก็คือทำยังไงให้เรา simpler ทำยังไงให้องค์กรเราง่ายๆ leaner ทำยังไงให้เราเนี่ย cost competitive และอันที่ 3 ก็คือทำไงให้เรา faster ให้เราเร็ว ซึ่งจริงๆ หลักๆ ก็คือทำอย่างไรให้องค์กรของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่น resilient agile นะครับมีความคล่องตัวในการที่จะปรับเปลี่ยนไปในสถานการณ์ที่มันปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา โลกมันเปลี่ยนแล้วเราจะปรับให้เราเปลี่ยนได้เร็วท่วงทันได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็คงเป็นโจทย์ที่ทุกคนเนี่ยควรจะไปทำ
อยากจะน้อมนำพระราชปรารภของล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9 ในบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนกครับพระองค์ท่านรับสั่งถึงจงมีความเพียรที่บริสุทธิ์ปัญญาที่เฉียบแหลมและกำลังกายที่สมบูรณ์ เพราะว่า ความเพียรก็จะนำมาซึ่งปัญญา แต่มีทั้งความเพียรและมีปัญญา แต่ถ้ากำลังกายของเราไม่เอื้ออำนวยให้ ทำประโยชน์ในสิ่งต่างๆ ที่เราตั้งใจเอาไว้ ก็คงจะไม่สำเร็จผล